ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสกรตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2567 สกรตำบลย่านตาขาว ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลย่านตาขาว สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ตั้งอยู่ที่บ้านสะพานด่านหมู่ที่ 2 ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โดยมีนายในสันนัทลี ตำแหน่งครูกศนตำบลย่านตาขาว ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน 5 ด้าน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher สกรตำบลย่านตาขาวมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ทั้งข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้าสกรตำบล ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจสกรตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi ต่อวัน และมีการรายงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ข้อมูลคณะกรรมการสกรตำบลย่านตาขาวดังนี้ สกรระดับตำบลย่านตาขาวมีการรวบรวมข้อมูลศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน ผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก จำนวนผู้เรียนที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ สกรระดับตำบลย่านตาขาวมีครูกศน1คน นักศึกษาทั้งหมด 65 คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียน และลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนไป 4 ภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 51.85 จำนวนผู้เข้าสอบขาดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2 ขึ้นไป จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนหลักสูตร 40 ชั่วโมง หลักสูตรงานตอกลายหนังตะลุง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรกระเป๋าจากผ้าขาวม้า หลักสูตรกล่องทิชชู่จากผ้าขาวม้า หลักสูตรหมูกรอบ หลักสูตรลูกประคบสมุนไพร จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมแกนนำชุมชนด้านการปฐมพยาบาล จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนที่ยั่งยืน ณ สวนสายหยุดวิสาหกิจชุมชน การเลี้ยงไก่อารมณ์ดี จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการบัญชีครัวเรือน จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีดังนี้ งานตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมไวท์โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โครงการปักหมุดกศน.เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยระดับตำบล โครงการดิจิทัลชุมชน โครงการอาสาสมัครกศน.งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกร.ระดับตำบลย่านตาขาว มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้รับบริการ เกิดความรู้สึกเป็นมิตร และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ครูศกร.ตำบลย่านตาขาวมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมที่การเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งมีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership อาทิ นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพกับสำนักงานแรงงานจังหวัดตรัง ร่วมประชุมนำเสนอผลการจัดทำแผน เป็นคณะทำงานเครือข่ายแรงงานประจำตำบลย่านตาขาว ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลองการพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ศกรระดับตำบลย่านตาขาว ขอขอบคุณค่ะ